สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมไปแล้วครับ สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ จุดหนึ่งสามครับ เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวสินค้าหรือว่าอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องการเทรดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็มาศึกษาเรื่องการเทรดอยู่พอสมควรนะฮะหลังจากที่ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นคลิปมาอยู่บ้างนะฮะก็อย่างการเทรดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับก็คือการเทรด binary option นะครับ binary option มันคืออะไรครับ binary option คือการเทรดค่าเงินนะครับเป็นการเทรดอัตราการแลกเปลี่ยนคู่เงินนั่นเองนะฮะอย่างเช่นว่าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับกี่บาทอย่างนี้นะครับนะครับแล้วก็ กี่เยนเท่ากับกี่ดอลลาร์อย่างนี้นะครับมันก็จะ เอาอัตรานั้นมาเล่นกันนะฮะโดยที่ดึงกราฟมาจากกราฟ forex นะครับกราฟ forex นะครับก็เป็นกราฟที่พูดถึงอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย binary เนี่ยก็ดึงกราฟ forex มาใช้นะครับซึ่งการเทรดเนี่ยก็จะมีทั้ง time frame นะครับ time frame ก็คือช่วงเวลานะครับที่คุณเข้าเทรดนะครับแบบว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนทุกๆแท่งภายในกี่นาทีนะครับคุณสามารถตั้งได้ตั้งแต่กี่วินะฮะจนกระทั่งห้าวิ สิบห้าวิ สิบนาทีห้านาทีแล้วแต่เลยครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณถนัดแบบไหนนะครับเทรดสั้นเทรดยาวนะครับเป็นวันก็ได้นะครับก็มันก็จะทำให้แบบอาจจะมีการคำนวณได้แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เทคนิคแต่ละท่านนะครับเราสามารถใช้ indicator นะครับเข้ามาคำนวณนะครับการเข้าซื้อเข้าขายนะครับว่าเราควรเข้าจังหวะไหนยังไงนะครับทุกคนก็มีเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับในตลาดนี้นะครับตลาดนี้จะง่ายกว่า Forex นะครับเท่าที่ผมรู้สึกนะว่ามันง่ายกว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะตั้งเวลาจบได้นะครับแล้วก็จบเป็นไม้ๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เหมือน Forex เนี่ยบางทีเราต้องลากไม้ยาวไปนะครับบางทีข้ามวันบางทีตื่นมาแบบนอนไม่หลับเงี้ยเออพอร์ตแดงอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมานั่งดูนะฮะเครียดนะครับบอกตรงนะครับเทรด Forex นี่ค่อนข้างเครียดนะครับผ่านมาเยอะแล้วนะฮะก็มาเทรด binary ไม่เครียดนะครับคือจบเป็นจบนะฮะได้เป็นได้คือรู้เรื่องกันไปเลยนะฮะมันก็จะแบบ ไม่เครียดเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค้างคานะครับจบหรือก็จบไปเลยนะครับสบายๆนะครับก็รู้ผลเดี๋ยวนั้นไม่กี่นาทีก็รู้เรื่องนะฮะบางคนเล่นเป็นวิก็ได้นะโอ้โหเร็วมากแต่มันก็เหมือนการพนันเกินไปไม่ดีนะครับซึ่ง เทคนิคที่ผมใช้อยู่ผมไม่ได้ใช้ indicator มากมายนะครับผมใช้ Signal นะครับเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า sigzy นั่นเองนะครับ sigzy เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวบอกนะครับการเข้าซื้อเข้าขายนะครับนะครับโดยที่คุณเนี่ยสามารถที่จะกดตามได้เลยนะครับกดตามลูกศรครับถ้าลูกศรชี้ขึ้นกดขึ้นนะครับลูกศรชี้ลงกดลงนั่นเองนะครับนะครับรู้ผลแพ้ชนะภายในห้านาทีนะครับตัวนี้นะครับ sigzy เป็นลักษณะการชำระรายเดือนนะครับซึ่งคุณสามารถเช่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทดลองใช้นะครับสามารถเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็ทักแอดมินได้เลยนะครับภายใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วคุณก็จะเข้ามาในกลุ่มก็ทักแอดมินนะขอใช้สัญญาณนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็จะพาคุณนะครับไปทำตามเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เสียเงินไม่มีเก็บเงินนะครับแล้วคุณก็ปฏิบัติตามแล้วก็เข้าตาม ตารางไลฟ์ได้เลยนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้กันนะฮะศึกษาการใช้งานแล้วก็ถ้าคุณสนใจคุณก็สามารถเช่าได้นะครับโดยที่ เฉลี่ยออกมาเนี่ยรับรองต่อวันไม่เท่าไหร่หรอกครับคุณสามารถสมัครใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับรายละเอียดมีเยอะแยะในนั้นมีคลิปความรู้ให้คุณเข้าไปศึกษาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมได้ใช้มาเนี่ยครับตัว Sigzy นี่นะครับต้องขอบอกนะครับว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าบางคนมาโจมตีนะครับมาโจมตีทาง Sigzy นะครับว่าเฮ้ยของคุณนี่แบบห่วยนะครับพอแตกนู่นนี่นั่นผมจะบอกว่าไม่มี signal ตัวไหนหรอกครับที่มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับทั้ง Sigzy เนี่ยนะครับก็จะมีศีลเจ็ดนะครับที่เป็นตัว ป้องกันนะครับไม่ให้คุณ loss หรือว่าสูญเสียเงินนั่นเองนะครับนะครับก็จะมีกฎอยู่เจ็ดข้อเป็นกฎเหล็กนะครับนะฮะเมื่อคุณปฏิบัติตามแล้วเนี่ยการสูญเสียแทบจะน้อยมากๆนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาเทรดด้วย Sigzy นะครับแรกๆอาจจะมีเสียบ้างนะครับเพราะว่าเราแบบหลุดบ้าง ออกนอกลู่นอกทางบ้างนะครับพอทุกคนเนี่ย ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับเข้ามาคุยกันแล้วแบบเฮ้ยเราต้องเคร่งแล้วเว้ยนู่นนี่นั่นนะครับกลายเป็นทุกคนกำไรกันหมดเลยครับนะครับจากที่ติดลบเนี่ยกลายเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าคุณจะใช้สัญญาณตัวไหนเนี่ยคุณก็ต้องศึกษาของมันให้ดีนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎที่เขาแนะนำนะครับ เงินทุนของคุณจะอยู่แล้วก็จะบวกบวกขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกนะครับว่า Sigzy เนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ย work นะครับ ก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถกดลิงก์นะครับใต้คลิปนี้เข้ากลุ่มขอใช้สัญญาณหรือว่ากดสมัคร Sigzy ไว้นะครับแล้วก็ดูรีวิวนะฮะอยากจะเข้ากลุ่มมานะฮะมาเรียนรู้มาคุยกันก่อนหรือว่าอยากจะซื้อเลยก็ได้แล้วแต่นะครับจัดได้เลยนะครับแล้วคุณจะมีคอร์สเรียนแบบฟรีๆตลอดชีวิตนะฮะนะครับเราจะมีสอนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มาเทรดพร้อมโค้ชได้เลยนะครับเราฟรีอยู่แล้วครับผมเรา sigzy เราแฟร์ๆนะครับสุดท้ายนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเนี่ยผมจะมาตัดเข้าไปในคลิปให้อีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอเทรดก่อนนะฮะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมดูหลังเทรดด้วยนะโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อ่าครับตอนนี้ครับมีสัญญาณมาหลายคู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะเข้าคู่ไหนนะครับตอนนี้นะครับตอนแรกเราผมมองอยู่ที่ อี จี นะ ตอนนี้มันเด้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่า มันจะมาไหมอ่า อี จี มาเดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนนะครับไม้แรกผมใส่ห้าร้อย นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูนะ อ่าถ้าไม่มีผมสลับไป จี เจ ดีกว่านะครับ จี เจ ไป อี เจ ดีกว่านะฮะเดี๋ยวรอรอดู เอาจริงก็มันก็ทะลุแนวแล้วเนี่ย อี เจ กับ จี เจ อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งเวลานะครับบ่ายสามสิบห้า ใส่ไปห้าร้อย เออจะกดขึ้นอ๋อโอเค ทันไหมเนี่ย โอ้โหผมนี่รีบกดอย่างเร็วเลยนะฮะ อ่ามันก็จะลงนิดนึงนะ เรารอดูกันนะครับว่ามันจะไปถึงไหนนะครับมันจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะ เรามาลุ้นกันดูนะครับ อ่าตอนนี้มันเด้งขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรา รอลุ้นกันนะครับ โอ้โห indicator มันบ่งบอกว่ามันเด้งนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเด้งขึ้นสักแค่ไหนนะครับ คู่ จี เจ ขึ้นเยอะเลยนะครับผมว่า อี เจ เดี๋ยวต้องตามขึ้นไปแน่นอนนะครับ นะขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นสูงครับขึ้นสูงครับสวยงามครับเดี๋ยว เราดูว่าจะวินไม้แรกเลยไหมนะครับ ใส่ไปห้าร้อยถ้าวินก็จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ จุดหนึ่งสี่นะครับ อ่าเรามาลุ้นกันครับ โอ้โห ขึ้นสวยมากครับ เยี่ยมเลยนะครับ ครับตอนนี้ครับเหลือแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับกราฟขึ้นแบบโอ้โหยาวแบบแปดเมตรเลยนะครับ เรามาลุ้นนะครับว่ามันจะเด้งลงไหมนะครับบางทีก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ นะเราไปลุ้นกันต่อครับ เอาละครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับลงมาเยอะแล้วนะครับ อาจจะมีไม้สองต่อนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จี เจ ตอนนี้ลงไปแล้วนะครับผมว่าท่านจะมีลุ้นอีกไม้แน่ๆนะครับตอนนี้นะครับ อ่า จี เจ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขอให้มันสู้นะครับขอให้มันสู้นะครับ เหลือแค่สี่สิบวิเท่านั้นนะครับ ขอให้มันวินนะครับถ้า จี เจ ขึ้นเนี่ย อี เจ ขึ้นแน่นอนครับ อ่าขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนี่ นี่อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะครับแต่นี่พุ่งไว้ก่อนแล้วนะอันนี้เดี๋ยวตามนะแน่นอนนะครับอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้อย่าลงแล้วกันนะฮะ <laughs> ถ้ามันลงก็อันนี้ค่อยๆลงนะครับใจเย็นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับ ตามถอยหลังกันดีกว่านะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมไปแล้วครับสี่ร้อยสี่สิบหกนะครับจุดหนึ่งสามครับเรียบร้อยนะครับนี่แจ้งวินมาแล้วนะครับนี่นะครับรับกันไปสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการใช้สัญญาณ sigzy นะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับไม่ได้ยากเลยครับสัญญาณมาก็กดนะฮะแต่ว่าก็จะมีเรื่องศีลเรื่องอะไรต้องเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะ ดูให้ครบนะฮะแล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังนะครับไม่ได้ว่า ใช้แต่อารมณ์แล้วก็อยากกดก็กดนะแล้วมาด่าว่าซิกไม่ดีอย่างคุณอย่างนี้นะครับขอร้องนะครับนะฮะถ้าคุณศึกษาไม่ดีเนี่ยอย่ามาพูดแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับเพราะผมเนี่ยผ่านมาด้วยตัวเองแล้วนะครับถ้าใช้อย่างจริงจังใช้แบบถูกต้องรับรอง โอเคแน่นอนนะครับ
I never really know what's going on. And